สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนหงส์น่าจะกินแห้ว ริคาโดคาลาฟิออรีนะครับใกล้ย้ายซบยูเวนตุสซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลต้องปวดหัวกับค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ มีรายงานว่ายูเวนตุสนะครับใกล้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวริคาโดคาลาฟิออรีกองหลังจากโบโลญญาซึ่งเป็นผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หงส์แดงเป็นหนึ่งในหลายทีมทั่วยุโรปนะครับที่อยากจะได้ตัวดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้โดยคาลาฟิออรีทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในศึกกัลโชเซียอิตาลีในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งพาโบโลญญาคว้าสิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรโดยผลงานของคาลาฟิออรีในฐานะหนึ่งในกองหลังที่แข็งแกร่งที่สุดของยุโรปก็ทำให้เขาเป็นที่ต้องการหลายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมียูเวนตุสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล ดูว่าจะเป็นทีมเจ้ามาลายยูเวนตุสนะครับแชมป์กัลโชเซียอิตาลีสามสิบหกสมัยที่มีโอกาสคว้าตัวคาลาฟิออรีไปร่วมทีมมากที่สุดโดยนักข่าวจากชาชาทวิโวรีรายงานมาว่ายูเวนตุสใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับโบโลญญาด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบสี่ถึงสี่สิบสาม ล้านปอนด์รายงานยังเสริมอีกว่าโบโลญญาซึ่งเสียผู้จัดการทีมอย่างติโก้ม็อกตาให้กับยูเวนตุสไปแล้วในเดือนนี้มองว่าการย้ายทีมของคาลาฟิออรีนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และได้เล็งผู้เล่นหลายคนมาแทนที่เขาแล้วด้วยโดยโบโลญญานะครับกำลังเล็งกองหลังคนใหม่เพื่อมาแทนที่ของคาลาฟิออรีนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญและหลีกเลี่ยงไม่ได้ คาลาฟิออรีกำลังอยู่ในช่วงรับใช้ทีมชาติอิตาลีในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปโดยเขาเลยลงเป็นตัวจริงในสองเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี ที่ทีมชาติอิตาลีพบกับแอลเมเนียและทีมชาติสเปน ก่อนหน้านี้ลิเอโคก็รายงานมาว่าลิเวอร์พูลตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในช่วงสัปดาห์นี้หลังจากที่เจอมาติปย้ายออกไปและมีข่าวเชื่อมโยงกับเลนี่โยโรดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีของลิวอีกด้วย อย่างไรก็ตามเดอะแอตแลนติกรายงานมาว่าโยโรไม่น่าจะย้ายไปที่แอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์และได้แจ้งให้เรอัลมาดริดได้ทราบถึงความต้องการของเขาที่อยากจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแต่เรอัลมาดริดยังไม่สามารถตกลงกับลิวได้ก็ถือได้ว่าโอ้โห เป็นข่าวที่ค่อนข้างเศร้านะฮะออกมาจากสื่อลิเวอร์พูลเอ็กโคเองเลยนะครับ ในปี สองพันสิบแปด นะครับลิเวอร์พูลพ่ายแพ้กับเรอัลมาดริดในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กรุงเคียฟซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างเกิดขึ้นในแมตช์นี้ เซอร์คิโอ รามอสกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังจากเขาเข้าประทะหนักใส่โมเมดซาลาห์จนได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่ต้องเปลี่ยนตัวออก และส่งผลกระทบต่อการลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกของซาลาห์นอกจากนี้ฟอร์มการเล่นของลอริส คาริอุสผู้รักษาประตูของทีมลิเวอร์พูลก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมที่เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล ก็ออกมาปกป้องลอริส คาริอุสโดยอ้างว่าเขาได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองจากการเข้าปะทะกับรามอส เราไม่ได้ใช้มันเป็นข้อแก้ตัวแต่เราใช้มันเป็นคำอธิบายเจอร์เก้นคล็อปกล่าวสำหรับผมมันคือคำอธิบาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาได้รับผลกระทบจากการปะทะนั้นนั่นคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจอร์เก้นคล็อปกล่าวมาดริดขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับในช่วงต้นครึ่งหลังหลังจากที่ลอริส คาริอุสรับลูกโยนยาวของนักเตะมาดริดได้แต่แล้วเขาก็โยนบอลให้กับกองหลังแต่คาริมเบนเซม่าฉกฉวยโอกาสเข้ามาตัดบอลและยิงประตูเข้าไปแบบง่ายๆลิเวอร์พูลตีเสมอได้จากซาดิโอ มาเน่แต่เรอัลมาดริดก็ขึ้นนำอีกครั้งจากแกเรเบลที่ลงมาเป็นตัวสำรองที่ยิงประตูจักรยานอากาศสุดสวย แกเรเบลยังมาทำประตูที่สามให้กับมาดริดในช่วงท้ายเกมจากลูกยิงของเขา ไปฉลับเปลี่ยนทางจนลอริส คาริอุสรับไม่อยู่ อีเก้กาซิยานะครับซึ่งเป็นอดีตผู้รักษาประตูตัวสำรองของเรอัลมาดริดในเกมนั้นก็ออกมาเปิดเผยว่าเบนเซม่าเฝ้าสังเกตวิธีการเล่นของลอริส คาริอุสอย่างใกล้ชิดและเขาก็ฉกฉวยโอกาสนั้นในการทำประตูแรก กาซิยัสกล่าวว่าประตูของเบนเซม่าทุกคนคิดว่าเป็นความผิดของคาริอุสแต่เบนเซม่าใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการมองหาโอกาสนั้นเขารู้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นอีก มันไม่ได้มาจากไหนหรอกเขาเห็นว่าคาริอุสมักจะส่งบอลเร็วและไม่มองทางและเขาก็ศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วใช่มันเป็นแผนหรือเปล่าน่ะเหรอใช่มันคือแผนผมบอกเขาในภายหลังผมเห็นว่าผู้รักษาประตูมักจะส่งบอลโดยที่ไม่มองอย่าประมาทแล้วหลังจากทำประตูได้ผมก็ถามเบนเซม่าว่าคุณเห็นว่าเขาทำแบบเดียวกันถึงสองสามครั้งใช่ไหมและเบนเซม่าก็ตอบว่าใช่ ด่วนดิโก้ โชต้ากองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลอาจพลาดลงสนามในเกมที่โปรตุเกสจะพบกับจอร์เจียหลังไม่ได้ร่วมซ้อมกับทีมชาติโปรตุเกสเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ รายงานจาก ซี เอ็น เอ็น โปรตุเกสนะครับรายงานมาว่าโชต้ามีการกล้ามเนื้อล้าโดยก่อนหน้านี้ดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีจะต้องเจอกับฤดูกาลที่ยากลำบากเนื่องจากอาการบาดเจ็บโดยพลาดการลงสนามกับลิเวอร์พูลไปถึงแปดเกมหลังได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อเมื่อเดือนพฤศจิกายน โชต้าได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าจากเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเบรนท์ฟอร์ดในเดือนกุมภาพันธ์และต้องพักยาวถึงสิบเอ็ดเกมแม้จะไม่ได้ลงเล่นในเกมที่โปรตุเกสเอาชนะตุรกี สามศูนย์ และได้ลงเล่นเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด นาทีในเกมเปิดสนามพบกับสาธารณเช็กแต่ล่าสุดโชต้าอาจพลาดการลงสนามในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มอีกด้วย มีรายงานมาว่าโชต้า นูโน่ เมนเดส และกอนซาโล รามอสซึ่งถูกแฟนบอลวิ่งลงมาประทะในเกมวันอาทิตย์ทั้งหมดได้แยกซ้อมเดี่ยวโดยเมนเดสซึ่งเป็นตัวจริงในสองเกมแรกได้เข้ายิมส่วนโชต้าและรามอสได้แยกซ้อมกับเทรนเนอร์ ราฟาเอล เลอากองหน้าอีกคนก็จะพลาดลงสนามในเกมพบกับจอร์เจียเนื่องจากติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองสองใบในสองเกมแรกสถานการณ์ดังกล่าวอาจทำให้โชต้ามีลุ้นได้เป็นตัวจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโปรตุเกสมีหกคะแนนและเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เอฟ อย่างไรก็ตามอาการกล้ามเนื้อล้าอาจจะทำให้เขาไม่สามารถลงสนามได้ ปิดท้ายกันที่สเวนโกรันอิริกสันนะครับเปิดเผยเรื่องราวสุดซึ้งหลังเดวิดเบคแฮมเยี่ยมถึงสวีเดนสเวนโกรันอิริกสันอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษก็ได้มาเปิดเผยเรื่องราวที่เดวิดเบคแฮมอดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษได้เดินทางมาเยี่ยมเขาถึงฟาร์มในบยอเคฟลอส พร้อมนำไวน์หกขวดจากปีสำคัญในชีวิตของเอริกสันมาฝากอีกด้วยสเวนโกรันอิริกสันนะครับเปิดเผยเรื่องนี้ในรายการวิทยุของสวีเดนหลังจากที่เขาได้ประกาศข่าวถึงอาการป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาพร้อมยอมรับว่าเขาอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เดวิดเบคแฮมมาพร้อมกับไวน์หกขวดจากปีสำคัญสำหรับผมเขามีไวน์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นปีที่ผมเกิดเขาเป็นคนจริงใจไม่เหมือนคนดังที่ยังหยิ่งยะโสเลย เบคแฮมอดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษได้นำไวน์จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเป็นปีที่อิริกสันนำทีม ไอ เอฟ เค กนเบิร์กคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพและไวน์ในปี สองพัน ซึ่งเป็นปีที่เขาพาทีมลาซิโอคว้าแชมป์เกาโชซิราอิตาลีมาฝากอีกด้วย อีกเรื่องเสริมว่าเบคแฮมทานปลาเออริงกับมันฝรั่งและเนื้อกวางเอลส์อีกด้วยวันก่อนนั้นเขาก็ได้ส่งเชฟมาเตรียมอาหารและเขาก็มาอยู่ที่นี่หนึ่งวันเราคุยกันเยอะเลยโดยเฉพาะเรื่องฟุตบอลผมรู้สึกภูมิใจที่ได้เขามาเป็นลูกทีมและตั้งให้เขาเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษช่วงเวลาดีๆนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ลิเวอร์พูลได้ขอให้อิริกสันเข้ามาคุมทีมตำนานของนักเตะลิเวอร์พูลในเกมที่พบกับอาแจกเมื่อเดือนมีนาคมอิริกสันก็เปิดเผยว่าเขาเคยฝันอยากคุมทีมหงส์แดงและสุดท้ายสโมสรก็ได้ให้โอกาสนั้นกับเขาในปีนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ